สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมขอเรียน ข้อมูลล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับพัฒนาการสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ดังนี้นะครับ ตามที่เกิดเหตุปะทะระหว่างทหารของทั้งสองฝ่ายเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 บริเวณช่องบกอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งฝ่ายไทยมีความจำเป็นต้องป้องกันตนเอง และปกป้องอธิปไตยของประเทศ โดยเป็นไปอย่างเหมาะสม ได้สัดส่วนและสอดคล้องกับหลักกฎหมายระหว่างประเทศและแนวปฏิบัติสากล ภายหลังเหตุการณ์ดังกล่าว ฝ่ายไทยได้ใช้ความอดทนอดกลั้น และมุ่งแก้ไขสถานการณ์ด้วยสันติวิธี โดยเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชาพยายามลดความตึงเครียดในพื้นที่ และจำกัดความขัดแย้งให้อยู่เพียงจุดเกิดเหตุ โดยมีการพูดคุยหารือในทุกระดับ ทั้งระดับนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และกองทัพบกของทั้งสองประเทศ บนพื้นฐานของความสุจริตใจ in good faith และความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างไทยกับกัมพูชา ในฐานะประเทศเพื่อนบ้านและประเทศสมาชิกอาเซียน ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็เห็นพ้องแนวทางการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี โดยผ่านกลไกทวิภาคีที่มีอยู่แล้วมาโดยตลอด ล่าสุด เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2568 รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของทั้งสองประเทศ ได้พบหารือกันที่จังหวัดสระแก้ว เพื่อหาทางออกร่วมกัน โดยฝ่ายไทยได้ย้ำอีกครั้งถึงความจำเป็นในการลดระดับความตึงเครียดบริเวณชายแดน และเสนอให้มีการปรับกำลังทหารให้เป็นไปตามแนวทางปฏิบัติเดิมก่อนเกิดเหตุขัดแย้งเพื่อลดโอกาสการปะทะทางทหาร ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อประชาชนทั้งสองประเทศ อย่างไรก็ตาม เป็นที่น่าเสียดายที่ฝ่ายกัมพูชาได้ปฏิเสธทันที ต่อข้อเสนอในการปรับกำลัง และยังมีการเสริมกำลังทหารในพื้นที่ชายแดนอย่างต่อเนื่อง และปฏิเสธที่จะปฏิบัติตาม MOU ปี 2543 หรือปีคศ 2000 บนพื้นฐานของการเจรจาแบบสันติวิธี ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวจะยิ่งเพิ่มความตึงเครียด และทำให้สถานการณ์ในพื้นที่มีความเปราะบางมากยิ่งขึ้น การดำเนินการของฝ่ายกัมพูชาข้างต้น แสดงให้เห็นถึงการขาดเจตนารมณ์และความจริงใจ ที่จะร่วมมือกับฝ่ายไทยในการที่จะลดและระงับความตึงเครียดที่มีอยู่เดิม และทำให้สถานการณ์กลับมาเป็นปกติ ดังนั้นเป็นไปตามมติที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2568 และเพื่อเป็นการรักษาความมั่นคงและความปลอดภัยแก่ประชาชนไทยตามแนวชายแดน ฝ่ายไทยจึงจำเป็นต้องพิจารณาใช้มาตรการควบคุมการเปิดปิดจุดผ่านแดนไทยกัมพูชา โดยที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติได้มอบหมายให้กองทัพภาคที่ 1 และกองทัพภาคที่ 2 รวมถึงกองกำลังจันทบุรีตราด โดยที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติได้มอบหมายให้กองทัพภาคที่ 1 และกองทัพภาคที่ 2 เป็นผู้กำหนดมาตรการหลักเกณฑ์วิธีและเงื่อนไขหรือเงื่อนเวลาที่จำเป็นและเหมาะสมในการผ่านแดน บริเวณจุดผ่านแดนทุกประเภท ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งความเข้มข้นของมาตรการดังกล่าวจะเป็นไปตามระดับความตึงเครียดของสถานการณ์ อันเกิดจากความร่วมมือของฝ่ายกัมพูชาในการแก้ไขปัญหา ขอย้ำว่าการดำเนินการของไทยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อรักษาความปลอดภัยของทั้งประชาชนไทยและกัมพูชาในพื้นที่ชายแดน และความสงบเรียบร้อยตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยฝ่ายไทยจะคำนึงและระมัดระวังไม่ให้มาตรการดังกล่าวส่งผลกระทบต่อการค้าขายและความเป็นอยู่ของประชาชนทั้งสองประเทศที่อาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าว รวมทั้งด้านมนุษยธรรม ฝ่ายไทยขอเรียกร้องอีกครั้งหนึ่ง ให้ฝ่ายกัมพูชาลดระดับความตึงเครียดตลอดแนวชายแดน เพื่อป้องกันมิให้สถานการณ์ลุกลามโดยไม่จำเป็น ซึ่งจะส่งผลเสียต่อประชาชนทั้งสองฝ่ายตามแนวชายแดน ฝ่ายไทยยืนยันความพร้อมที่จะใช้กลไกทวิภาคี โดยเฉพาะการประชุมคณะกรรมาธิการร่วมว่าด้วยเขตแดน JBC ไทยกัมพูชา ซึ่งมีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 14 มิถุนายนนี้ รวมถึงกลไกทวิภาคีอื่น ๆ ที่มีอยู่ เพื่อหาทางออกร่วมกันอย่างสันติ บนพื้นฐานของความเคารพและความจริงใจต่อกัน เพื่อให้ชายแดนไทยกัมพูชา กลับไปสู่ความสงบสุขเพื่อประโยชน์ของประชาชนทั้งสองประเทศครับ And now I shall provide the said press statement in English. Good afternoon, members of the media, and thank you for coming today to the press conference, which I'll be updating you on the latest information on developments on the Thai-Cambodian border situation. Regarding the clash that occurred between the soldiers from both sides on the 28th of May 2025 at Chongbok, Nam Yun District, Ubon Ratchathani Province, the Thai side was compelled to act in self-defense in the protection of sovereignty of our country, which was appropriate, proportionate, and in accordance with international law and practices. Following the said incident, the Thai side has exercised utmost restraint and focused on resolving the situation peacefully by calling on the Cambodian side to exert all efforts to reduce and contain tensions in the area, with discussions taking place at all levels, including at the level of Prime Minister, Minister of Foreign Affairs, Minister of Defense, and the armed forces of both countries. Based in good faith and on good relations between Thailand and Cambodia as neighboring countries and fellow ASEAN members. Both sides agreed to this approach towards a peaceful solution through existing bilateral mechanisms that have been used all along. Most recently, on the 5th of June 2025, the Deputy Prime Minister and Minister of Defense of both countries met in Sa Kaeo Province to jointly find a solution. The Thai side reiterated the need to reduce the level of tension on the border and proposed an adjustment in troops, which would follow the existing guidelines prior to the conflict in order to reduce the chance of military clashes, which would impact the people of both countries. It was unfortunate that the Cambodian side immediately rejected the offer to adjust its forces and had instead continued to reinforce its troops in the border area, refusing to comply with the Memorandum of Understanding of 2000 on the basis of peaceful negotiations. These actions taken by the Cambodian side will further increase tensions and cause the situation in the area to become even more fragile, which reflects a lack of good intentions and of good faith to cooperate with the Thai side in reducing and quelling existing tensions so that the situation can return to normal.
Therefore, in accordance with the decision of the National Security Council of Thailand, and in order to maintain the security and safety of the Thai people along the border, the Thai side is compelled to act and instate the use of relevant measures related to the control of movement at the Thai-Cambodian border crossing. As such, the National Security Council has given authority to the First Army Area and the Second Army Area, the Chantaburi and Trat Border Defense Command, to determine the necessary and appropriate measures, criteria, methods, conditions, and timeframes for crossing the border at all types of border crossing along the Thai-Cambodian border. The severity of the measures will be in accordance with the level of tensions and the level of cooperation extended by the Cambodian side in resolving the issue. It should be underlined that the main objectives of the actions taken by the Thai side is to maintain the safety of both Thai and Cambodian people in the border area, and to maintain peace and order along the Thai-Cambodian border. The Thai side will take into consideration the necessary care to ensure that any measures will not impact trade and the livelihood and the well-being of the people in the area on both sides, including the humanitarian dimension. The Thai side once again calls on the Cambodian side to reduce the level of tensions along the border to prevent the situation from escalating unnecessarily, which will have negative impacts on the people on both sides along the border. The Thai side reaffirms its readiness to use bilateral mechanisms, especially the meeting of the Thailand-Cambodia Joint Boundary Commission, or the JBC, scheduled for the 14th of June, as well as other existing bilateral mechanisms to find a peaceful solution based on mutual respect and good faith in order to return the Thai-Cambodian border to normalcy for the benefit of the people of both countries. And that ends my press statement. อันนี้ก็เป็นแถลงข่าวของวันนี้นะครับ เกี่ยวกับพัฒนาการสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ วันเสาร์ที่ 7 มิถุนายน 2568 ผมจะให้มีคำถามหนึ่งคำถามจากท่านสื่อมวลชนนะครับ โดยที่เวลาเรามีจำกัดมีท่านใดประสงค์จะถามไหมครับ ขอแจ้งที่มาของสื่อด้วยครับ
ครับผมจากวิทยุประเทศไทยนะครับก็อยากขอสอบถามนะครับในทางกองทัพเอยทางกลาโหมอะครับว่าท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอะครับได้มีข้อกำชับหรือสั่งการอะไรพิเศษเพื่อดูแลตรงนี้ไหมฮะแล้วก็ได้มีการดำเนินการในด้านใดไปแล้วบ้างครับ
ครับผมขออนุญาตส่งให้ท่านโฆษกกระทรวงกลาโหมครับขอบคุณครับ
ค่ะ ก็ ต้องกราบเรียนอย่างนี้นะคะว่าในทางกระทรวงกลาโหมนะคะก็มีหน้าที่รับและดำเนินการตามนโยบายของท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยท่านไม่ได้ละเลยนะคะหากแต่ท่านเนี่ยได้อดทนและพยายามใช้การเจรจาอย่างสันติวิธีนะคะ และมากไปกว่านั้นก็ยังได้กำชับหน่วยในพื้นที่ ให้เฝ้าระวังไม่ให้เกิดการรุกรำเพิ่มขึ้นอันเด็ดขาด นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในกระบวนการความพยายามที่ผ่านมา กลับได้รับการตอบสนอง ไม่เป็นทางบวกเลยนะคะก็เลยมีการจะต้อง ปรับมาตรการต่างๆนะคะโดยล่าสุดทางสมช.นะคะหรือสภาความมั่นคงแห่งประเทศไทย ได้มีมตินะคะได้มอบหมายให้ทางกองทัพบก เป็นผู้รับผิดชอบในการนำแผนไปปฏิบัติต่อค่ะดังนั้นเดี๋ยวตรงนี้นะคะจะขอ ให้ทางโฆษกกองทัพบกนะคะได้อธิบายชี้แจงเพิ่มเติมค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับครับในส่วนของ การปฏิบัติของหน่วยปฏิบัตินะครับกองทัพบกโดย กองทัพภาคที่1กองทัพภาคที่2นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนการประสานกับทางกองบัญชาการ หน่วยบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนะครับก็คือ ในส่วนของกองทัพบกเนี่ยมีการกำหนดอำนาจให้ ผู้บังคับหน่วยทหารในพื้นที่นะครับกองกำลังสุรนารีนะครับแล้วก็ กองกำลังบูรพานะครับมีอำนาจในการ ควบคุมการเปิดปิดนะครับเรื่องของจุดผ่านแดนนะครับซึ่ง ผมได้ชี้แจงไปเมื่อตอนช่วงเที่ยงแล้วนะครับแต่ว่าจะมีเพิ่มเติมในเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของ ขั้นตอนนะครับก็คือขั้นตอนเนี่ยก็คง การดำเนินการเนี่ยยังคง นึกถึงนะครับเรื่องของผลกระทบ นะครับต่อการดำเนินชีวิตแล้วก็ กิจกรรมที่มีในบริเวณพื้นที่ชายแดนนะครับก็เลยมี ให้แต่ละหน่วยได้พิจารณานะครับเรื่องของขั้นตอนอาจจะมีอยู่4ขั้นตอนนะครับแล้วก็เริ่มไปแต่ละจุดอาจจะไม่เหมือนกันนะครับในขั้นตอนแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการ จำกัดเรื่องของคนนะครับจะอาจจะเป็นผู้ที่ไม่มีความจำเป็นจริงนะครับเช่นกลุ่มคนที่อาจจะไปเล่นการพนันนะครับหรือกลุ่มคนที่จะไปสนับสนุนเรื่องของการกระทำผิดกฎหมายต่างๆนะครับซึ่งหน่วยในพื้นที่ก็คงจะคัดกรองเหล่านี้นะครับแต่ว่า สำหรับ ส่วนอื่นๆเนี่ยนะครับก็ยังเจ้าหน้าที่ยังพิจารณานะครับ สามารถที่จะเข้าออกได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางท่านผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยท่านได้ ค่อนข้างห่วงใยนะครับในเรื่องของ กลุ่มนะครับอาจจะเป็นผู้ที่ต้องการที่จะเดินทางเพื่อมาเข้ารับการศึกษาไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาก็ดีนะครับหรืออาจจะเป็นกลุ่มคนที่อาจจะต้องมีการเข้าออกเกี่ยวข้องกับเรื่องของการรักษาพยาบาล โดยเฉพาะคนชรานะครับซึ่งตรงนี้ท่านผู้บัญชาการทหารบกได้เน้นย้ำเป็นพิเศษเลยนะครับไปที่หน่วยในระดับพื้นที่นะครับต่อไปในส่วนของในขั้นที่2เนี่ยจะเป็นลักษณะของการควบคุมเรื่องเวลานะครับอาจจะกำหนดช่วงเวลามีการกำหนดช่วงเวลาอาจจะไม่ได้เปิดตลอดหรือเวลาเดิมที่เปิดอยู่นั้นอาจจะมีช่วงเวลาที่ยาวคราวนี้อาจจะสั้นนะครับให้มีความจำเป็นจริงนะครับเท่านั้นนะครับหรือไม่อาจจะมีการพิจารณาในเรื่องของบางจุดที่ไม่จำเป็นนะครับหรือบางจุดที่ มีการ กระทำผิดกฎหมายบ่อยๆนะเช่นการ ลักลอบนำเข้าสินค้าอะไรต่างๆซึ่งตรงนี้อาจจะมีการพิจารณา ปิดบางจุดไปนะครับที่ไม่จำเป็นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นยังคงคำนึงถึง การดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตวิถีชีวิตของพื้นที่ชายแดนนะครับและมาตรการสุดท้ายเลยเนี่ยคงจะเป็นมาตรการก็คือปิดทุกจุดตลอดพรมแดนนะครับ ซึ่งตรงนั้นเองก็ถึงแม้ว่าขณะนี้กองทัพบกได้มีคำสั่งนะครับให้หน่วย สามารถดำเนินการได้แต่อย่างไรก็ดีก็คงในมาตรการต่างๆเนี่ยคงจะต้องมีการประสานกับหน่วยทุกๆระดับอยู่เหมือนเดิมนะครับครับผมมีอยู่4มาตรการในวันนี้ครับ
ขอบคุณมากนะครับ ก็เป็น มีอีกหนึ่งคำถาม
จากบางกอกโพสต์นะครับผมขอสอบถามกระทรวงการต่างประเทศนิดนึงนะครับว่าสุดท้ายแล้วว่า JBC ยังมีอยู่ใช่ไหมฮะการประชุม JBC
มีครับมีครับขอบคุณครับ ถามว่า JBC ยังมีอยู่ไหมคำตอบคือมีครับอย่างที่ผมได้แถลงในแถลงข่าวผมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เรายังคงประสงค์แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะมีการประชุม JBC ตอนนี้ก็ schedule ไว้ที่ วันที่ 14 เดือนนี้นะครับ ก็อย่างที่ได้พูดไปแล้วเราหวังว่าจะเป็นการเจรจาอย่าง in good faith นะครับด้วยความ จริงใจนะครับ ก็ในชั้นนี้ทุกอย่างก็เป็นไปตามกำหนดที่จะมีการประชุมนะครับ เชิญครับเชิญครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับครับผมขออนุญาตเพิ่มเติมนิดหนึ่งเมื่อกี้ จริงๆแล้วเนี่ยในรายละเอียดเหตุผลความจำเป็นเนี่ยได้ให้ข้อมูลผ่านสื่อไปแล้วเมื่อตอนกลางวันนะครับแต่ก็ย้ำอีกทีว่า มาตรการในเรื่องของการควบคุมเข้มงวดในเรื่องของเปิดปิดด่านนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมีที่มาที่ไปที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับแต่นี่ในรายละเอียดบอกไปแล้วนะครับว่าเรื่องอาจจะด้วยการเรื่องของกำลังที่ข้อมูลทางด้านการข่าวอะไรก็ดีเพราะฉะนั้นตรงนี้อยากจะทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนว่ามัน ในมุมของความมั่นคงเนี่ยจำเป็นจริงๆนะครับที่จะต้องพิจารณาเพราะหนึ่งชีวิตคือความสำคัญมาก ครับกับ ในมุมมองของเจ้าหน้าที่ทหารนะครับขอบคุณครับ
ครับจากไทยรัฐทีวีครับมีด่านไหนที่ปิดไปแล้วหรือว่าด่านไหนที่มีการปรับเวลาครับเพราะว่าอย่างด่านที่อรัญก็ปิดไปแล้วตอน4:30ที่ผ่านมาครับ
จริงๆรายละเอียดเนี่ย เนื่องจากจุดเนี่ยเยอะนะครับอยากจริงๆต้องมีถ้าจะชัดเจนเนี่ยเดี๋ยวต้องรอแต่ละพื้นที่เพราะแต่ละพื้นที่จะบริหารจัดการไม่เหมือนกันเพราะแต่ละคนอาจจะได้รับโจทย์นะครับหรือมีข้อมูลทางด้านการข่าวหรือมีการ สิ่งต่างๆในพื้นที่ที่แตกต่างกันนะครับ แต่ว่า ก็ไม่ได้บอกหมายความว่าใน4ขั้นใน4ระดับที่เราจะค่อยๆขยับเนี่ยมันหน่วยไหนจะทำข้าม2หรือเริ่มจาก1ไป4หรือหน่วยไหนจะมา3เลยซึ่งตรงนี้อยากจะให้เป็นเรื่องของดุลพินิจการพิจารณาของหน่วยปฏิบัติ ในพื้นที่นะครับหรือหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ทั้งฝ่ายปกครองด้วยแล้วก็ทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยครับผม
โอเคนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมฟังในวันนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ